สวัสดีค่ะท่านผู้ชมครับพบกับรายการพลังงานวันนี้กับดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลนะคะข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเรื่องพลังงานเราได้รับรู้กันแน่นอนนะคะทุกวันอาทิตย์ค่ะ 19 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา 30 นาทีทาง TNN2 Truevisions ค่ะแล้วก็สำหรับวันนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราจะได้สนทนากันค่ะกับคุณเทวินวงศ์วานิชนะคะท่านเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ค่ะบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนสักครู่ค่ะ
พ่อครับพ่อเคยเห็นป่าของจริงไหมครับ
เคยสิครับ
เป็นยังไงครับ
ป่า ก็เป็นเมืองต้นไม้ เป็นจุดเริ่มต้นของทุกชีวิต
ว้าว
มีต้นไม้น้อยใหญ่แผ่กิ่งก้านสาขา คอยให้ร่มเงา เป็นที่พึ่งพิงให้สัตว์ต่างๆ เป็นแหล่งต้นน้ำแหล่งอาหาร และคอยผลิตอากาศบริสุทธิ์ เที่ยวป่าไปถึงไหนแล้วลูก เรื่องเล่าจากป่ากำลังจะเกิดขึ้นจริง ป่าในกรุงครั้งแรกของป่านิเวศที่จะเป็นแหล่งเรียนรู้และปอดแห่งใหม่ให้คนเมือง ป่าในกรุงโดยสถาบันปลูกป่าปตท.
กลับเข้าสู่รายการพลังงานวันนี้นะคะท่านผู้ชมคะดิฉันอยู่กับท่านประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนค่ะคุณเทวินวงศ์วานิชค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณอรมา
ค่ะต่อเนื่องจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะท่านผู้ชมเรามีการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของความสำคัญและก็ความจำเป็นนะคะของการ ต่อสัมปทานโครงการซึ่งแน่นอนนะคะพวกเราก็จะทราบดีว่าอายุสัมปทานเนี่ยจะหมดประมาณปี 2565 ถึง 2566 นะคะก็มีการถกเถียงกันอยู่นะคะว่าเอ๊ะจำเป็นมากน้อยแค่ไหนที่ช่วงนี้เราจะต้องตื่นตัวจะต้องมาให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องการต่อสัมปทานอยากให้คุณเทวินช่วยให้ข้อมูลกับท่านผู้ชมหน่อยค่ะ
ครับ ครับ ครับเรียนเบื้องต้นก่อนนะครับว่าตามกฎหมายเนี่ยสัมปทานนี้ต่อไม่ได้แล้วนะครับแต่ว่าจะมีการดำเนินการอย่างไรให้การผลิตจากสัมปทานที่กำลังจะหมดอายุเนี่ยมีความต่อเนื่องได้นะครับก็เราเรียกว่าเป็นการความต่อเนื่องของการพัฒนาและการผลิตปิโตรเลียมนะครับ คราวนี้ครั้งที่แล้วเนี่ยเราคุยค้างกันไว้ตรงที่ว่า ผู้รับสัมปทานที่ดำเนินการผลิตอยู่ในปัจจุบันเนี่ยเขาจะต้องลงทุนแล้วก็ตัดสินใจลงทุนล่วงหน้าประมาณสัก 5-6 ปี ถึงจะ ดำเนินการผลิตแล้วก็คุ้มค่ากับการลงทุนเงินลงทุนที่ลงไปนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นภายในปีนี้ปีหน้าเนี่ยเขาต้องตัดสินใจแล้วว่าเขาจะ สำรวจเพิ่มเติมเจาะหลุมประเมินผลเพิ่มเติมจะสร้างแพลตฟอร์มแล้วก็จะเจาะหลุมผลิตเพื่อที่จะผลิตรักษาระดับการผลิตหรือเปล่าเนี่ยนะครับภายในปีหน้า2ปีหน้า ถ้าเขาวันนี้เขาบอกว่าไม่ได้รับความชัดเจนว่าหลังจากสัมปทานหมดแล้วเนี่ยเขาต้องคืนพื้นที่ไปเลยนี่เขาคงลงทุนไม่ได้หรอกเพราะว่าการลงทุนเหล่านั้นเนี่ยจะไม่ได้รับผลตอบแทนการลงทุนที่คุ้มค่านะครับ ซึ่งเราลองมาดูว่าสัมปทาน2กลุ่มนี้เนี่ยที่จะหมดอายุเนี่ย วันนี้ผลิตอยู่ประมาณสัก 2,200 ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวันนะครับ
ค่ะ
ใกล้ๆครึ่งหนึ่งของการผลิตก๊าซจากอ่าวไทยทั้งหมด นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ส่วนนี้เนี่ยผลิตอยู่ 2,200 นะครับถ้ามีการลงทุนต่อเนื่องก็จะรักษาระดับ 2,200 นี้ไปได้จนกระทั่งสัมปทานหมดและหลังจากสัมปทานหมดนะครับ ถ้าไม่ได้ลงทุนต่อเนื่อง ด้วยความไม่ชัดเจนเนี่ย ภายในสักประมาณ 3-4 ปีข้างหน้าเนี่ยหลุมที่มีอยู่ในปัจจุบันเพราะถ้าไม่เจาะเพิ่มนะครับหลุมปัจจุบันเนี่ยมันจะลดกำลังการผลิตลงไปเรื่อยๆนะครับก็จะทำให้ระดับที่เราเคยเห็น
ค่ะ อ๋อ
2,200 เนี่ยจะค่อยๆลดค่อยๆลดค่อยๆลดลงมา เหลือประมาณตอนนี้เราประเมินเร็วๆนะครับ เหลืออยู่ประมาณสัก500ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวัน ก็จะหายไปพอสมควร
โอ้ ต้องนำเข้าอีกมากเลยใช่ไหม
ครับ ในช่วงนั้นก็ต้องนำเข้ามาทดแทนนะครับ และเมื่อมีความชัดเจนว่าจะให้ใครทำต่อหรือรัฐบาลจะทำอย่างไรต่อก็จะต้องใช้เวลาในการที่จะไปเจาะหลุมไปสร้างแพลตฟอร์มแล้วก็ไปเจาะหลุมผลิตขึ้นมาเพราะฉะนั้นการผลิตลงไปเหลือ500ก็จะค่อยๆกลับขึ้นมา แล้วก็คงจะกลับขึ้นมาถึงระดับ
อืม
2,200 ได้นะครับแต่ว่าช่วงเวลาที่หายไปเนี่ยจะอยู่ประมาณ 6-7 ปีนะครับเราคิดว่าก๊าซเนี่ยจะหายไปจากระดับที่ควรจะเป็นเนี่ย 6-7 ปี มูลค่าก๊าซที่หายไป
ค่ะ
นะครับปริมาณที่หายไปเนี่ยจะอยู่ประมาณสัก2ล้านล้านลูกบาศก์ฟุตขึ้นไปนะครับ2ล้านล้านลูกบาศก์ฟุตขึ้นไปรวมทั้ง7ปีเนี่ย
นี่ถ้าเกิด เปลี่ยนเป็นจำนวนเงินก็มหาศาลเหมือนกันนะ
ครับ ถ้าเราลองคิดว่าก๊าซที่หายไปขนาดนี้เนี่ยส่งผลอย่างไรนะครับก็มี 2-3 ส่วนนะครับส่วนแรกเนี่ยก๊าซที่ผลิตมาเนี่ย จะต้องเสียค่าภาคหลวงให้รัฐนะครับแล้วก็เสียภาษีจากการดำเนินการ เราประเมินเร็วๆเนี่ยก๊าซที่หายไป2ล้านล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวันเนี่ย จะมีมูลค่าประมาณสัก 300,000 กว่าล้านบาท 300,000 กว่าล้านบาทตาโตเลยนะ ในช่วง7ปีนะครับ
มากนะคะ
มากครับเพราะว่าอันนี้คือรายได้รัฐที่จะหายไปจากจริงๆที่จะเป็นค่าภาคหลวงแล้วก็ภาษีที่จะได้จากผู้รับสัมปทานนะครับ
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
นอกจากนั้นเนี่ยเมื่อก๊าซหายไปเราก็ต้องนำเข้ามาทดแทน
รายจ่ายเพิ่มขึ้นอีก
รายจ่ายเพิ่มขึ้น
ค่ะ
มูลค่าของสิ่งที่ต้องนำเข้ามาทดแทนนะครับก็คือก๊าซแล้วก็LPG นะครับเพราะว่า LPG มันหายไปกับก๊าซด้วยนะครับ อันนี้ก็อีก 300,000 กว่าล้านบาท รวม2ส่วนเนี่ย ประเทศชาติต้องนำเข้า 300,000 กว่าล้านรัฐรายได้หายไป 300,000 กว่าล้านรวมแล้วเนี่ย
ค่ะ
700,000 กว่าล้านนะครับอันนี้เฉพาะในส่วนที่เห็นชัดเจนโดยตรง
อ๋อมีแบบไม่เห็นชัดเจนด้วยเหรอ
มีแบบไม่เห็นชัดเจนด้วยครับเพราะว่าเมื่อกิจกรรมพวกนี้ลดลงไปเนี่ย การเจาะหลุมหายไปการสร้างแพลตฟอร์มหายไปเนี่ย
ค่ะ
ผู้ประกอบการที่สนับสนุนการดำเนินการธุรกิจปิโตรเลียมพวก บริษัทที่รับก่อสร้างแพลตฟอร์มนะครับ
ค่ะค่ะ
บริษัทที่มารับเจาะสำรวจเจาะผลิตนะครับพวกนี้เนี่ยมีคนงานไทยอยู่เยอะพอสมควร
ขาดการสร้างงาน
เมื่องานไม่มี เมื่อการไม่มีเนี่ยเขาต้องปล่อยคนงานออกเพราะไม่มีงานให้เขาทำ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีคนที่
ค่ะ
ไม่มีงาน ที่ปกติจะต้องมีงานทำอยู่ในนี้อีกเราก็ยังไม่ได้ประเมินตัวเลขนะครับแต่ ก็คง หลายร้อยถึงพันคนได้นะครับที่วนเวียนอยู่ในธุรกิจนี้นะครับ ก็จะมีปัญหาเรื่องสังคมตามมา นอกจากนั้นนะครับ ราคาของ ก๊าซที่เรานำเข้ามาทดแทนการผลิตในประเทศเนี่ย
ค่ะ
วันนี้ราคาสูงกว่าก๊าซในประเทศนะครับต่อไปเราก็เชื่อว่าจะสูงขึ้นแล้วก็ในอีก7ปี8ปีข้างหน้าเนี่ย ราคาก๊าซโดยทั่วๆไปที่นำเข้ามาเนี่ยจะสูงกว่าในประเทศค่อนข้างเยอะนะครับเราคิดมูลค่าเร็วๆนะครับก๊าซที่นำเข้ามาเนี่ยราคาสูงขึ้นจะกระทบต่อค่าไฟฟ้า
ค่ะ
เพราะว่าก๊าซที่เป็นเชื้อเพลิงในการผลิตไฟฟ้านะครับก็จะทำให้ ค่าไฟฟ้าเนี่ย
สูงขึ้น
สูงขึ้นด้วยประเมินเร็วๆนะครับด้วยสมมติฐานแบบ ราคาน้ำมันที่สัก70เหรียญนะครับ
ค่ะ
ค่าไฟฟ้าเนี่ยจะสูงขึ้นประมาณ90สตางค์ต่อยูนิตต่อหน่วย
จะดีเหรอคะ
ซึ่งอันนี้เป็นต้นทุนของพวกเรานะครับ
<laughs> อืม ค่ะใช่เพราะทุกคนจำเป็นต้องใช้ไฟฟ้า
ทั้งผู้ประชาชนทุกคนเลยไม่ใช่เฉพาะผู้ใช้น้ำมันหรืออะไรทุกคนเนี่ยใช้ไฟฟ้าหมด
ค่ะค่ะ
แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นต้นทุนสำคัญของภาคอุตสาหกรรม ซึ่งถ้าต้นทุนสูงขึ้นขนาดนี้เนี่ยความสามารถในการแข่งขันของเราในเรื่องของต้นทุน อุปกรณ์แล้วก็สินค้าของเราเนี่ยจะสูงขึ้นตามนะครับ
อืม
ก็อันนี้จะเป็น ผลกระทบสำคัญนะครับจึงเห็นว่าการที่รัฐบาลเดินหน้าที่จะหาข้อยุติในเรื่องนี้ให้ได้ภายในปีหน้านะครับ
ค่ะ ค่ะ
อย่างที่มีมติมาที่กปช.เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องที่ดีนะครับแล้วก็ให้เกิดความชัดเจนไปเลยว่าอย่างไรถ้าสมมติว่า ถ้าไม่ใช่ผู้รับสัมปทานรายเดิมเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเป็นคนอื่นมาทำหรือรัฐเข้าไปทำเองนี่จะทำอย่างไรให้มีความต่อเนื่องตรงนี้และรักษาความต่อเนื่องไว้ได้นะครับ
ขอให้ได้คำตอบออกมาให้เร็วที่สุดนะภายในปีนี้
ครับอันนี้ก็ มีระยะเวลาประมาณที่เรา มี window เราเรียกว่า window นะช่องหน้าต่างอยู่เนี่ยก็ประมาณสัก1ปีถึง1ปีครึ่งภายในสิ้นปีหน้าเนี่ยเพราะว่าพอหลังจากปี
ค่ะ
2559 แล้วปี 2560 เนี่ยต้องเป็นปีที่ตัดสินใจลงทุนแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ เข้าใจนึกภาพตามอย่างที่คุณเทวินพูดนะท่านผู้ชมดิฉันมีอีกประเด็นหนึ่งที่อยากจะเรียนถามคุณเทวินให้เป็นความรู้ด้วยนะคะว่าในส่วนของผู้ประกอบการถ้าหากว่าเขาจะตัดสินใจนะฮะ ไปทำสัมปทานนะกับประเทศใดก็ตามเนี่ยปัจจัยการพิจารณาเขาดูจากอะไรอยากได้เป็นความรู้นะเพราะว่าปตท.สผ.เราเองก็เป็นผู้ลงทุนเหมือนกันนะ
ครับ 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 ใช่ครับ
ช่วงหน้ามาติดตามคำตอบค่ะ
ครับ
พ่อครับ ป่าเป็นยังไงครับ
ป่าก็เป็นจุดเริ่มต้นของทุกชีวิต
ว้าว
มีต้นไม้น้อยใหญ่แผ่กิ่งก้านสาขา เป็นแหล่งต้นน้ำแหล่งอาหาร และคอยผลิตอากาศบริสุทธิ์ เที่ยวป่าไปถึงไหนแล้วลูก เรื่องเล่าจากป่ากำลังจะเกิดขึ้นจริง ป่าในกรุงครั้งแรกของป่านิเวศแหล่งเรียนรู้และปอดแห่งใหม่ของคนเมือง
กลับเข้าสู่รายการนะคะพลังงานวันนี้เมื่อสักครู่นี้คุณเทวินเล่าให้ฟังนะคะว่าผู้ที่เขาได้รับสัมปทานรายเดิมเนี่ยเขาต้องใช้เวลาประมาณ 5-6 ปีในการตัดสินใจที่จะลงทุนต่อในแต่ละพื้นที่รวมถึงประเทศไทยเราในขณะนี้ในมุมกลับกันนะเขามองอะไรบ้างนะคะที่จะเป็นปัจจัยการตัดสินใจทำให้ประเทศไทยเรายังเป็นที่หมายปองนะคะ
ครับ อืม ครับ
เชิญค่ะ
ครับก็การตัดสินใจไปลงทุนในต่างประเทศนะครับก็เรียนว่าปตท.สผ.เนี่ยเราก็ไปลงทุนในต่างประเทศครั้งแรกในประเทศเมียนมานะครับ
ค่ะ
ก็25-26 ปีที่แล้ว แล้ววันนี้เนี่ยเราไปลงทุนในประมาณสัก10กว่าประเทศทั่วโลกนะครับสาเหตุก็เพราะว่าเรารู้ว่าเราเชื่อว่าศักยภาพในประเทศเนี่ยไม่เพียงพอที่จะรองรับความต้องการใช้เราก็ต้องไปลงทุนต่างประเทศนะครับ งั้นปัจจัยเวลาเราไปพิจารณาในการที่จะไปลงทุนที่ไหนก็ตามเนี่ยอย่างแรกนะครับสำหรับบริษัทสำรวจและผลิตก็คือว่าที่นั่นต้องมีศักยภาพ
เรารู้ได้ยังไงคะท่านคะ
ศักยภาพเนี่ยก็ต้องมาจากการศึกษาทางธรณีวิทยาธรณีฟิสิกส์รวบรวมข้อมูลทั้งที่มีอยู่ในอดีตนะครับแล้วก็ในบางครั้งก็ต้องไปสอดแสวงหาข้อมูลที่คนอื่นเขาไปทำ แล้วเราก็ไปดูข้อมูลที่เขาทำบางครั้งเนี่ยข้อมูลที่คนอื่นไปทำเนี่ยจะมีการ เปิดขายนะฮะให้เราไปซื้อมาดูได้นะครับเราก็จะเอาข้อมูลพวกนี้มาประมวลละว่าเอ๊ะในพื้นที่นี้ในภูมิภาคไหนบ้างที่มีศักยภาพ ในประเทศนั้น ตรงไหนบ้างที่มีศักยภาพนะครับอันนี้เป็น เรื่องหลักเรื่องแรกเลยคือถ้าไม่มีศักยภาพต่อให้มีความน่าสนใจอย่างไรประเทศมีความเป็นมิตรอย่างไรก็ตามนะครับเก็บภาษีน้อยยังไงก็ตามจะไม่มีใครไปลงทุนนะครับ
ค่ะ อืม
ต้องมีศักยภาพ
อันนี้กำลังย้อนมาดูประเทศไทยเราด้วยนะแต่ละข้อที่คุณเทวินเล่าให้ฟังนะค่ะเชิญค่ะ
ครับ ศักยภาพเป็นอันแรก
ค่ะ
อันที่สองก็ต้องมาดูว่าเอ๊ะแล้ว การกำกับดูแลนั้นเนี่ยโดยรัฐบาลเนี่ย มีความชัดเจนมีความแน่นอนมีความโปร่งใสเพียงใดนะครับถ้าประเทศที่มีความชัดเจนมีความแน่นอนมีความโปร่งใสกฎกติกาชัดเจนนะครับแล้วก็เป็นประเทศที่ รักษา กฎกติกานั้นไม่ได้ไปเปลี่ยนกฎรูปแบบโดยฉับพลันนะครับ อันนี้นักลงทุนทั่วไปจะมองนะครับว่าถ้าประเทศที่
ค่ะ
ไม่ได้ honor สัญญาไม่ได้รักษากฎกติกาแล้วไปเปลี่ยนพอถึงเวลา ก็ไป เรียกคืนมาหรือ nationalize เรียก nationalize คือเปลี่ยนมาเป็นของรัฐเนี่ยประเทศเหล่านั้นเนี่ยจะสูญเสียความน่าเชื่อถือในสายตานักลงทุนนะครับเพราะฉะนั้นเรามองนี้เป็นปัจจัยเสริมว่าประเทศนี้นอกจากมีศักยภาพแล้วเนี่ย
ค่ะ
มีระบบการจัดการที่โปร่งใสชัดเจนเป็นธรรมนะครับ
อืม เสถียรภาพทางการปกครองนะฮะ
ครับทางการปกครองแล้วก็
อืม ค่ะ
การดูแลผู้ลงทุนนะครับ
ค่ะ
อันที่3การแบ่งประโยชน์ คือเงื่อนไขที่เราเรียกว่า fiscal regime นะครับของรัฐกับผู้ลงทุนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้จะเป็นส่วนเสริมว่า ถ้ามีศักยภาพมากรัฐแบ่งมากแล้วผู้ลงทุนเนี่ยยังได้ผลตอบแทนการลงทุนในระดับที่พอไปได้หรือเหมาะสมเนี่ย ก็น่าสนใจลงทุนนะครับ
อืม
ถ้ามีน้อย
ค่ะ
รัฐเก็บน้อยยังพอจะไปได้ก็อาจจะน่าสนใจลงทุนลองลงมานะครับ
ค่ะ อืม
ส่วนใหญ่เขาจะมุ่งไปที่ศักยภาพเยอะๆก่อน
อ๋อค่ะ
ปัญหาก็คือว่าถ้ามี มาก
ค่ะ
เก็บน้อย อันนี้ยิ่งน่าสนใจลงทุนใหญ่เลยแต่เรารู้ว่าไม่ยั่งยืนหรอกเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยจะมีคนที่บอกว่าเอ๊ะ เหมือนประชาชนนะครับเขาคงจะรู้ทันแล้วก็บอกว่ารัฐเสียเปรียบเขาเพราะฉะนั้นเราจะเข้าไปลงทุนลักษณะนี้เนี่ยด้วยความระมัดระวังว่าอย่าไป
ค่ะ ลงทุนมาก
ลงทุนมากจนเกินไปเพราะคิดว่าจะได้กำไรเยอะๆเนี่ยนะครับเพราะสักวันหนึ่งก็จะต้องมีการปรับเปลี่ยนนะครับ
ค่ะ อ๋อ
แต่ที่ สุดท้ายที่จะต้องระวังที่สุด
ค่ะ
ศักยภาพน้อยแต่รัฐเก็บเยอะ นะพอเมื่อมาประเมินแล้วเนี่ยเราก็ดูว่าเอ๊ะอย่างนี้คงไม่น่าสนใจลงทุนหรอกนะครับพวกนี้ก็จะเป็นพวกที่ตัดออกไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ผมก็เรียงจาก concept ทั่วๆไปเวลาเราไปลงทุนนะครับ
อือฮึ
ก็จะมีปัจจัยอื่นอีกนะครับเช่นเทคโนโลยีในพื้นที่มีไหมต้นทุนในการพัฒนาสูงไหมเพราะว่า ค่าใช้จ่ายค่าแรงคนเป็นอย่างไรนะมี infrastructure รองรับหรือเปล่าซึ่งพวกนี้เป็นมาตรฐานของการลงทุนทั่วๆไปนะครับ
ค่ะ
ความเสี่ยงของประเทศในเรื่องสถานะการเงินสถานะทางเศรษฐกิจมีอยู่บ้างนะครับ
ค่ะ
พวกนี้เป็นปัจจัยเสริม
ค่ะแต่ว่าจากปัจจัยหลักนะคะที่คุณเทวินเล่าให้ฟังไม่ว่าจะเป็นเรื่องของศักยภาพของแหล่งพลังงานก็ดีเรื่องของการกำกับดูแลความมั่นคงเสถียรภาพทางการเมืองรวมถึงการแบ่งปันผลประโยชน์เราก็ย้อนกลับมาดูที่ประเทศไทยเราได้เลยนะเพราะว่าผู้ประกอบการรายอื่นก็คงคิดไม่ต่างกันกับปตท.สผ.แน่นอนนะคราวนี้ต้องมาถามเพิ่มเติมนะคะว่าจากการไปลงทุนของปตท.สผ.ในพื้นที่ต่างๆเนี่ยแต่ละประเทศเขาใช้การบริหารจัดการผลประโยชน์อย่างไรอยากจะให้เป็นความรู้หน่อย
ครับ อืม อืม ครับ ครับ
ค่ะเชิญค่ะ
การแบ่งประโยชน์ระหว่างรัฐ กับผู้ลงทุนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็จะมี รูปแบบใหญ่ๆอยู่สักประมาณ3แบบนะครับ แบบหนึ่งอย่างที่ประเทศไทยใช้อยู่คือเราเรียกว่า tax and royalty นะครับก็เก็บค่าภาคหลวงแล้วก็เก็บภาษีจากกำไรที่ผู้ดำเนินการได้นะครับ
ค่ะ
ซึ่งประเทศไทยเนี่ยใช้ระบบ tax and royalty มาตั้งแต่แรกนะครับ
ค่ะ
มีการปรับเปลี่ยนเงื่อนไขรายละเอียดของ tax royalty ตามสภาวะ เช่นครั้งแรกเลยเราต้องการดึงดูดคนมาเยอะเพราะฉะนั้นเทอมที่เราเรียกว่า Thailand 1เนี่ย
ค่ะ
เป็นเทอมที่ ค่อนข้างจะ แบ่งมาที่รัฐไม่สูงนักนะครับเพื่อที่จะ โน้มน้าวชักจูงให้นักลงทุนมาลงทุนเมื่อ 40 ปีที่แล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็แน่นอนเข้ามาลงทุนในสัมปทานชุดที่ ว่าไทยหนึ่งเนี่ย รอบแรกๆเนี่ยก็ได้ พื้นที่ที่ค่อนข้างดีนะครับ คราวนี้พอต่อมา รัฐบาลในยุคต่อๆมาก็เริ่มเห็นแล้วว่าความจริงเนี่ยเรามีโอกาสที่จะแบ่งได้มากขึ้นนะถ้าเรามีศักยภาพที่ดี ก็แก้ไขไปเป็นไทย 2ไทย2นี่จะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ใกล้เคียงกับระบบที่2ที่จะพูดถึงคือระบบแบ่งปันผลผลิต นะครับไทย2เนี่ยจะ
ค่ะ
มีการเก็บผลประโยชน์กลับมาที่รัฐเป็น sliding scale สัดส่วนขึ้นมาเรื่อยๆ
สัดส่วน ค่ะค่ะ
ผลิตมากมีมากก็เก็บมากขึ้นแต่ว่าค่อนข้างจะ หนักไปทางด้านแบ่งกลับมาที่รัฐเยอะนะครับ ในช่วงสัมปทานไทย2เนี่ย ด้วยความเชื่อของรัฐบาลขณะนั้นว่าเรามีศักยภาพดีแล้วก็เป็นที่น่าสนใจเนี่ย
ค่ะ
ก็ประกาศใช้แล้วก็เปิดให้ประมูลสัมปทานก็ปรากฏว่า ไม่ค่อยมีคนมาขอแปลงประมูลสัมปทานในยุคนั้น ส่วนหนึ่งก็คงประกอบเพราะที่อื่นเขา มีการเปิดด้วย
เงื่อนไขที่ดีมีข้อเสนอที่ดี
แล้วมีข้อเสนอและอาจจะศักยภาพดีกับเรานะครับอย่างที่เรียนแล้วว่าของไทยศักยภาพมันไม่สูงนักนะครับ
ศักยภาพดีเราไปไทยแลนด์หนึ่งแล้วใช่ไหมคะ
ครับ พอไทย2ไม่ work นะครับคนไม่ค่อยมาขอก็รัฐบาลต่อมาอีกก็เปลี่ยนเป็นไทย3คราวนี้ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นไทย3นี่เขาก็ศึกษา
ค่ะ
บทเรียนนะฮะอ่อนไปก็ไม่ดีแข็งไปก็ไม่ดีไทย3เนี่ยเป็นระบบสัมปทานที่มีความยืดหยุ่น มีมากรัฐแบ่งมามากมีน้อยรัฐก็แบ่งมาน้อยเพื่อให้ผู้รับสัมปทานเขาอยู่ได้
ค่ะ
ราคาน้ำมันดีบริษัทมีกำไรเยอะแบ่งมาเยอะ ถ้าราคาน้ำมันไม่ดี บริษัทกำไรน้อยก็แบ่งมาน้อยเพราะฉะนั้นเป็นระบบที่ค่อนข้างยืดหยุ่นนะครับ
ค่ะ
ค่าภาคหลวงเนี่ยเดิมที่เคย fix ไว้ก็จะมีการแปรผันตามระดับของศักยภาพนะครับ
ค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็ใช้มาสักระยะหนึ่งแต่แม้แต่ในไทย3ก็มีคนเข้ามาสำรวจนะครับขอพื้นที่สำรวจแต่ว่าก็ไม่ได้เจอ แหล่งขนาดใหญ่หรอกในไทย3ก็จะเจอแต่แหล่งขนาดเล็กนะครับก็เลยกลายเป็นทำให้เกิดความเข้าใจผิดว่าเอ๊ะไทย3เนี่ยแบ่งประโยชน์มาน้อย
ค่ะ อืม
ที่เหตุผลที่แบ่งมาน้อยก็เพราะว่าแหล่งที่ผลิตในไทย3เนี่ยแหล่งเล็กๆทั้งนั้นเลยไปเทียบไม่ได้หรอกกับสมัยที่เราเจอตอนไทย1นะครับ
ค่ะ แล้วต้องไทยสามนี่มีคนสนใจมากน้อยแค่ไหนคะ
ก็พอมีนะครับแต่ว่าของประเทศไทยเนี่ยเรามีการสำรวจต่อเนื่องมาเยอะแล้วก็พื้นที่ในประเทศเราเกือบทั้งหมดเนี่ยมีการสำรวจมาแล้วรอบ1 2รอบหรือ3รอบนะครับสำรวจแล้วพบว่าศักยภาพน้อยก็คืนกลับไปที่รัฐ เล็กหน่อยก็คืนกลับไปที่รัฐ
ค่ะ
รัฐก็เอากลับมาเปิดใหม่อย่างสัมปทานรอบที่จะเปิดต่อไปนะครับรอบที่21เนี่ย
ค่ะ
ผมว่าพื้นที่เกือบทั้งหมดอาจจะยกเว้นแปลง2แปลงนะครับ เป็นพื้นที่ที่เคยมีการสำรวจมาแล้วโดยผู้รับสัมปทานรายอื่นๆและคืนกลับไป นะครับเพราะฉะนั้นพอเห็นแล้วว่ามันไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับถ้าจะมีก็มีเล็กๆน้อยๆซึ่งเขาคิดว่าไม่คุ้มค่าในการพัฒนา นะครับก็ไม่ได้เป็นอะไรที่หรูหราแล้วก็ ใหญ่โตนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ในการที่รัฐจะดำเนินนโยบายว่าจะใช้ระบบอะไรมากำกับ จะใช้การแบ่งสัดส่วนระหว่างรัฐกับผู้รับสัมปทานเนี่ยก็ต้องพิจารณาประเด็นนี้ประกอบนะครับซึ่งผมก็เชื่อว่า
ค่ะ
ระบบไทย3เนี่ย มีความยืดหยุ่นดีทีเดียวก็คือว่าถ้าเจอน้อยคุณก็เราเก็บมาน้อยหน่อยรัฐบาลเก็บน้อยหน่อยคุณก็พออยู่ได้นะพัฒนาขึ้นมาได้ถ้าไม่งั้นเนี่ย
ค่ะ อืม
จะเป็นการทิ้งทรัพยากรไว้ใต้ดินแล้วก็ไม่สามารถจะนำขึ้นมาใช้ก็ไม่มีใครได้อะไรเลยนะครับ
ค่ะคิดอย่างที่คุณเทวินบอกนะฮะก็คือให้เป็นสัดส่วนแห่งความยุติธรรมนะคะแต่ในขณะเดียวกันเราต้องยอมรับนะคะท่านผู้ชมก็
ครับ
มีข่าวนะคะบอกว่าเอ๊ะพลังงานเรามีเยอะนะเข้าใจข้อมูลคลาดเคลื่อนกันหรือเปล่าจากหลายหลายแหล่งนะคะเดี๋ยวสัปดาห์หน้านะคะเราจะขอความรู้คุณเทวินกันต่อว่าข้อมูลที่พี่น้องประชาชนได้รับรู้เนี่ยเราจะมีวิธีการ
ครับ ครับ ครับ
ทำความเข้าใจและก็กลั่นกรองว่าข้อมูลไหนคือข้อมูลน่า
ครับ
ที่จะถูกต้องที่สุดนะควรจะมีการพิจารณาอย่างไร
ครับ
นะคะเดี๋ยวให้คุณเทวินให้ความรู้กับท่านผู้ชมค่ะวันนี้ขอบพระคุณเทวินมากๆนะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
ค่ะช่วงนี้พบกับช่วงกินเที่ยวทั่วไทยต่อค่ะ
พ่อครับพ่อเคยเห็นป่าของจริงไหมครับ
เคยสิครับ
เป็นยังไงครับ
ป่า ก็เป็นเมืองต้นไม้ เป็นจุดเริ่มต้นของทุกชีวิต
ว้าว
มีต้นไม้น้อยใหญ่แผ่กิ่งก้านสาขา คอยให้ร่มเงา เป็นที่พึ่งพิงให้สัตว์ต่างๆ เป็นแหล่งต้นน้ำแหล่งอาหาร และคอยผลิตอากาศบริสุทธิ์ เที่ยวป่าไปถึงไหนแล้วลูก เรื่องเล่าจากป่ากำลังจะเกิดขึ้นจริง ป่าในกรุงครั้งแรกของป่านิเวศที่จะเป็นแหล่งเรียนรู้และปอดแห่งใหม่ให้คนเมือง ป่าในกรุงโดยสถาบันปลูกป่าปตท.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะก็มาอยู่กับน้ำค่ะนะคะ กับรายการพลังงานวันนี้และตอนนี้น้ำก็อยู่กับพี่เอ๋ค่ะ ซึ่งพี่เอ๋นะคะเป็นผู้ช่วยเชฟในร้านของโลเปล่าค่ะ สวัสดีค่ะพี่เอ๋
สวัสดีค่ะ
ค่ะพี่เอ๋แนะนำตัวเองให้กับคุณผู้ชมนิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อวรพันธ์สนขวัญนะคะ หรือชื่อเล่นชื่อเอค่ะ ทำงานอยู่ที่นี่มาก็นานแล้วค่ะ ก็ประมาณ 30 ปีแล้วนะคะ ที่ทำก็แนะนำอาหารต่างๆ
อืม
เกี่ยวกับสลัดแล้วก็พาสต้าทุกอย่างได้ค่ะ
ค่ะนะคะโหพี่เอ๋เขาบอกว่าเป็นมือฉมังผู้ช่วยเชฟเลยนะคะแล้วก็อยู่ที่นี่มายาวนานมากๆเรียกได้ว่าโตมากับที่นี่เลยนะคะประมาณนั้นอ่ะวันนี้นะคะเราจะมีเมนูเด็ดอะไรมาแนะนำคุณผู้ชมคะพี่เอ๋คะ
ก็ค่ะ ก็จะมี rocket สลัดค่ะ
แล้วก็สลัดนะคะเป็นเมนูที่สามารถทานได้นะคะทุกคนในครอบครัวเลยแล้วก็สาวๆท่านไหนที่บอกว่า diet อยู่เนาะ
ใช่ค่ะ
นะคะสามารถทานได้อ่ะมาดูส่วนผสมหลักเลยดีกว่าค่ะพี่เอ๋
ค่ะ ส่วนผสมนะคะก็จะเป็นร้านอาหารทั่วไปก็จะเป็น
ค่ะ
rocket สลัด
ค่ะ
นะคะ แล้วก็ขาดไม่ได้เลยคือ balsamic
ค่ะ
oil หรือเป็น balsamic sweet หวานที่ผสมคลุกเคล้าไปด้วยกัน
ค่ะ
and Parmesan cheese
ค่ะ
beef tomato
ค่ะเป็นมะเขือเทศแล้วก็
แล้วก็ Italian sausage
Italian sausage นะคะเพราะว่าเรามาร้านอิตาเลียนนะไส้กรอกก็ต้องเป็นแบบอิตาเลียนแท้นะคะอ่ะ
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
เดี๋ยววันนี้นะคะน้ำจะมาเป็นผู้ช่วยพี่เอ๋เองนะคะเดี๋ยวขั้นตอนแรกดีกว่าค่ะพี่เอ๋ลงมือเลย
ได้ค่ะ โอเค
ค่ะ
ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ใส่ beef tomato นะคะ
ค่ะ
หั่น เอาตัวนี้ออกเพราะว่า
เอาแกนออก
มันแข็งจะไม่ให้ความอร่อย
ค่ะ เอาแกนออกนะคะ
จะไม่ happy สำหรับลูกค้าที่ทาน
ค่ะ
นี่นะคะ เราก็จะหั่นให้เป็นคำใหญ่ๆหน่อย
โอเค
โอเคนะคะ
หั่นตามใจชอบเลย
ตามใจชอบของเรานี่แหละ
ค่ะ บอกแล้วว่าเมนูวันนี้เราทำกันง่ายๆนะคะ
ทำง่ายๆค่ะสไตล์แบบว่ากันเองเลยค่ะ
ผัก rocket เลย
ทำง่ายๆ
นะคะเหมาะกับคุณแม่บ้านมือใหม่นะอย่างน้ำเนี่ยนะคะ
นะคะ เหมาะกับคนแม่บ้านมือใหม่ค่ะ
เป็นแม่บ้านมือใหม่อ่ะ
ได้ค่ะแล้วตรงนี้ก็คือ
ค่ะ
Italian sausage นะคะ เราก็หั่นให้พอดีที่ว่าจะคลุกเคล้าเข้ากับตัวสลัดได้
ค่ะ
เนี่ยค่ะ ชอบมากชอบน้อยก็ตามแต่จะใส่
ตามใจชอบเลยใครชอบเป็นแบบลมควันหรือว่าใครชอบเป็นแบบ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่
หลากหลายค่ะ Italian sausage นี่มีเยอะมากหลายประเภท
ใช่ อันนี้ตอนเราคลุกเราต้องใส่นี่ไปสักนิดหน่อยนะคะเพื่อความมันความอร่อย
ค่ะ ค่ะ
ของตัวสลัด
ค่ะ
แล้วก็ oil extra กับ balsamico ที่เราจะต้องขาดไม่ได้
ค่ะ ขาดไม่ได้นะคะ
ใส่เพื่อให้ความอร่อยเข้มข้นเปรี้ยวเค็มหวาน
ค่ะ เปรี้ยวเค็มหวาน
ใช่ก็เราจะเติมความเค็มอีกสักนิดนึงสำหรับใส่
ค่ะ
เกลือ
เกลือลงไป
ที่อิตาเลียนเขาจะเรียกว่า sale pepe
ซาเลเปเป้
โอเค ว่ากันไป
ค่ะ
นะคะนี่ค่ะคือเสร็จวิธีแล้วนะคะ
ค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน
เราก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน นะคะอย่าคลุก ให้มันมากเพราะว่าเดี๋ยวมันจะช้ำเราก็จัดใส่จาน
อย่าคลุกแรงเพราะว่าเดี๋ยวช้ำ จัดใส่จานเลยนะคะง่ายๆค่ะบอกแล้วว่าเมนูวันนี้ง่าย
ค่ะ จัดใส่จานง่ายมาก ทำทานที่บ้านได้เลยค่ะ
ค่ะ
นะคะเราก็จะเอาตัวสลัดออกมาไว้ก่อน นะคะ ตัวสลัดออกมาไว้
จัดในจานให้สวยงาม
ค่ะจัดในจานให้สวยตัวมะเขือเทศนี่จะทำให้สลัดมันยุบนะคะเราก็วางขอบขอบนอกหน่อย
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
โอเค
ค่ะ วางขอบขอบนอก นี่ค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะเราต้องตกแต่งให้มันนี่หน่อยค่อยๆวางค่ะเดี๋ยวสลัดมันซอฟแล้วไม่อร่อยค่ะ
ค่อยๆวางค่ะ ไม่ฟูเขาบอกไม่ฟู
ใช่
ถ้าสมมติเทลงไปทีเดียว
เพราะเวลาเราทานเนี่ยเราก็ต้อง
ค่ะ
คลุกเคล้าของเรากันอีกรอบหนึ่งอยู่แล้ว เนี่ยค่ะ
นี
โอเคนะคะ
่ น่าทานมากค่ะนะคะแล้วก็เหมาะสำหรับทุกคนในครอบครัวอย่างที่น้ำบอกว่าใครที่กำลังไดเอทอยู่เนาะนะคะหรือว่าจะทานทำให้คุณพ่อบ้านทำให้
ค่ะ
ลูกๆหลานๆเด็กๆตัวน้อยทานได้
ให้ความหอมของ pepper อีกนิดนึงแล้วก็ตกแต่ง
ค่ะ
decorate ด้วย ตัว Parmesan cheese
พาร์เมซานชีสนะคะ
fresh โชว์ข้างหน้าหน่อยนึงของที่ร้านเราจะทำแบบนี้ทุกขั้นตอนเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้ว balsamic sweet หวานที่บอกเมื่อกี้คืออะไร
นี่ ค่ะ
คือการ decorate
นำมาตกแต่ง ตอนสุดท้าย
ค่ะนี่ค่ะจะทำให้รสชาติ
เสร็จแล้ว
เปรี้ยวหวานเพิ่มขึ้น
โอเคเป็นไงคะง่ายไหมคะเสร็จแล้วค่ะกับ
ง่ายมากค่ะ
rocket สลัดนะคะตามแบบฉบับของโลเบล่าค่ะ
ใช่ค่ะ
นะคะโอ้โหน่าทานมากแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะอยู่ท้องด้วยนะคะเพราะว่ามีหมดเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นโปรตีนคาร์โบไฮเดรตนะคะ โอ้โหเยอะแยะมากมายค่ะนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่เอ๋ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
นะคะเจอกับน้ำได้ใหม่นะคะในอาทิตย์หน้าค่ะทุกวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา 19 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา 30 นาทีวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะร้านโลเปล่าแล้วก็ขอขอบคุณเครื่องสำอาง BSC ด้วยค่ะเจอกันได้ใหม่นะคะในอาทิตย์หน้าสำหรับอาทิตย์นี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ